สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์ออดลั่นยกนี้ตนชนะส่วนเงิน ห้าพัน เดี๋ยวโอนให้นะ หนุ่ม กรรชัยสวนสมเพชจากกรณีหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าสวัสดีครับผมกรรชัยเองครับผมขออนุญาตแจ้งข่าวในคดีเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดจากบุคคลบางท่านนะครับจากกรณีที่ผมได้มีการฟ้องร้องอาจารย์ท่านหนึ่งในหลายคดีทั้งอาญาและแพ่งและในวันนี้ในส่วนของคดีแพ่งนั้นศาลท่านได้พิพากษาแล้วนะครับว่าผมได้ถูกจำเลยท่านนั้นกระทำผิดโดยการละเมิดจริงในการพูดจาให้ร้ายผมต่างๆนานาเพื่อทำให้ผมเสียหายการฟ้องแพ่งครั้งนี้ผมไม่ได้เรียกร้องเป็นตัวเงินไปเพราะอยากให้เห็นว่าผมไม่ได้ต้องการตัวเงินแต่ผมต้องการความเป็นธรรมจากขบวนการยุติธรรมและจากศาลเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าบุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและผมจะได้นำเอาคำพิพากษาศาลแพ่งนี้แถลงเข้าไปในคดีอาญาตามกระบวนการต่อไปด้วยซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะครับว่าถึงแม้จำเลยจะไม่ได้เอ่ยชื่อตัวโจทก์แต่ความเชื่อมโยงที่จำเลยได้มีการพูดซ้ำๆและโยงไปหลากหลายประเด็นก็สามารถชี้ให้เห็นได้ว่าเขาละเมิดมีเจตนาไม่สุจริตทำให้โจทก์เสียหายและผมกำลังหารือกับที่ปรึกษาทางกฎหมายว่าจะฟ้องแพ่งครั้งต่อไปเพราะบุคคลท่านนี้ไม่สำนึกและยังทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเกินไปซึ่งในคดีต่อไปผมจะเรียกค่าเสียหายเป็นตัวเงินด้วยเพราะผมรู้สึกว่าจำเลยไม่ได้สำนึกในการกระทำความผิดแม้แต่น้อยถึงแม้ศาลแพ่งจะมีคำพิพากษาว่าจำเลยผิดแล้วก็ตามขอบคุณครับปลอบผมฟ้องไปสี่กรรมสามกรรมรอศาลอาญาพิจารณาและกรรมสุดท้ายศาลพิพากษาจำเลยผิดจริงตามคำฟ้องผมสมเพชคนที่ศาลพิพากษาว่าผิดจริงแต่ออกมาบอกว่าตัวเองชนะไม่ได้รู้เลยว่าอะไรรออยู่ข้างหน้าสุดท้ายผมต้องขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรม ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้มอบให้ผมด้วยครับทีมข่าวตรวจสอบล่าสุดไปที่ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ออสคู่กรณีของหนุ่ม กรรชัยที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก่อนหน้านี้โดยระบุข้อความว่าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีศาลแพ่งกรุงเทพใต้อ่านคำพิพากษาคดีที่หนุ่ม กรรชัยโจทก์ฟ้องอาจารย์ออสจำเลยคดีแพ่งหมายเลขดำที่พพันหนึ่งสี่แปดหนึ่งทับสองห้าหกหกศาลแพ่งกรุงเทพใต้สามพิพากษาว่าตามฟ้องของโจทก์ข้อ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสาม เป็นฟ้องซ้อนส่วนข้อ สองจุดสี่ เป็นความผิดไขข่าวตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สามสองสาม พิพากษาให้ลบโพสต์วันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก นาทีที่ สี่สิบสาม ถึงนาทีที่ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีออกให้จำเลยชำระค่าหรือชาธรรมเนียมแทนโจทก์และค่าทนายความ ห้าพัน บาทคำขออื่นให้ยกติดตามอารมณ์สองฝั่งได้ที่เพจหนุ่ม กรรชัยนะ หนึ่ง อาจารย์อ๊อดไม่ได้ส่งคำให้การในคดีนี้จึงสืบโจทก์ฝ่ายเดียวฝ่ายอาจารย์อ๊อดไม่สามารถสืบได้ตามกฎหมาย สอง คลิปลบไปอัตโนมัตินานแล้ว สาม ฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตอาจารย์อ๊อดสรุปเองว่ายกนี้อาจารย์อ๊อดชนะเพราะหนุ่ม กรรชัยไม่ได้ตามที่ขอศาลส่วนที่อาจารย์อ๊อดต้องจ่าย ห้าพัน บาทเดี๋ยวโอนให้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ